บทเพลงที่จะอัดในวันนี้ค่ะ ดาวเรืองดาวโรย ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมืองชื่อกับเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือเอิงเอิงเอิงเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเรืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราว คำเยินยอเออออเกลียวกล้าวเอิงเอิงเอิงเอยด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อานิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เอิงเอิงเอิงเอยเรียกอีมาดาวโรย